สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันกับแม่น้องเนเน่น้องโนว่า channel นะคะ กินขนมจีนค่ะพี่น้อง หลานสาวเอามาให้ค่ะ นี่ขนมจีน หลานสาวเอามาให้มื้อเช้านี่พี่น้อง นางเข้ากะ นางเลิกงาน นางออกเช้า นางก็เลยซื้อมาให้ชุดหนึ่ง แวะเอามาให้น้า แล้วก็เข้าไปนอนละค่ะ <laughs> นี่ขนมจีน แล้วก็ได้อิหยังก็ ได้อันมะขาม ได้มะขามดองมาให้พร้อม ถุงหนึ่ง นางอุดหนุนหมู่ว่าซั่น นางอุดหนุนหมู่อยู่ อุดหนุนเพื่อนอยู่ที่ทำงาน เขากลับบ้านเขาเอามาขายว่าซั่น ก็เลยซื้อมาให้น้าถุงหนึ่ง มะขามเพชรบูรณ์ แต่ว่าอันนี้มีบักบกนะพี่น้องค่ะ ขวดแล้วนี่ บักบก กระบก <laughs> อันนี้เอามาจากหนองคายค่ะ เอามาจากบ้าน แม่ใหญ่สายทองจัดให้ อร่อยอยู่นะ แต่ว่าบ่ค่อยนัวปานใดพี่น้อง ออกจืดๆ ก็เลยปรุงใหม่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ซื้ออยู่หน้าโรงงานว่าซั่นเด้นางว่า เห็นน้าจ่มว่าอยากกินข้าวปุ้นว่าซั่น ก็เลยซื้อมาให้ <laughs> หลานสาวสุดที่เลิฟ พอได้กลับบ้านแล้วก็บ่อยากขึ้นมาเด้น้าว่าซั่นเด้เพิ่นว่า เออ มันก็ธรรมดาละ นางบ่เคยขึ้นมาเฮ็ดงานแล้วก็กลับบ้านสงกรานต์ปีใหม่จักเทื่อเด้เนาะพี่น้อง <coughs> ก็เลยบอกว่าอีก 3 เดือนก็จะได้กลับบ้านแล้วล่ะ สงกรานต์นะสะดอก โอ้ ความรู้สึกคนมาเฮ็ดงานแล้วก็กลับบ้านแล้วก็สิขึ้นมาเฮ็ดงานเป็นแบบนี้เนาะ ว่าซั่นเด้นางว่า <laughs> นางแพรวว่า อร่อย ปรุงเพิ่มได้นี่พี่น้อง ค่อยจังแซ่บ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาล ใส่รสดี ใส่ปลาแดก ใส่ปลาร้า <laughs> เดี๋ยวสายๆ จะออกไปซื้อไข่มาไว้ก่อนพี่น้อง ไข่ไก่ ไข่ไก่หมดแล้ว <coughs> อาหารเช้าขนมจีน สาวน้อยก็อยู่ในห้อง เล่นตกปลาอยู่ในห้องพี่น้อง ได้ของเล่นมาใหม่ ของเล่นตกปลา แล้วมีเสียงเพลงพร้อม กำลังเห่อ กำลังเห่อของเล่นใหม่ วันนี้แดดดีดีพี่น้องค่ะ แดดแต่เช้าเลยแหม เมื่อวานนี่ก็แดด แดดดีขนาด อร่อย บักบก ต้องใช้ซื้อตะขั่วใหม่อ่ะพี่น้องเอ้ย แกะยาก มันคั่วยังไม่สุกอ่ะ แต่ย่านไหม้เนาะ กระบก <laughs> กินขนมจีนไป กินบักบกไป กินบักบกไปแก้เผ็ด <laughs> เผ็ดค่ะพี่น้อง ก็เลยกินบักบกไปนำ อร่อย โอ้ แซ่บ แซ่บบักบก <laughs> แซ่บบักบกเด้อค่ะพี่น้องจ๋า เสียอย่างเดียวขี้คร้านมานั่งแกะเนาะ <laughs> นั่งแกะบักบกกิน ลมคือแฮงค่ะ มีลมแรงซะด้วย จักโมงอะพี่น้อง สงสัยจะได้คั่วใหม่ซะแล้ว เกี้ยงแกะยากอยู่ <laughs> น้ำจิ้มก็จะเบิดเลยล่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็จะไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้แม่น้องเนเน่น้องโนว่า ลิ้นพันกัน ฝากเป็นกำลังใจให้แม่น้องเนเน่น้องโนว่าแน่เด้อจ้า บ๊ายบาย เว้ากับลิ้นพันกันพี่น้องเอ้ย